และนี่คือใบหน้าของคนที่สวยที่สุดในโลกปี 2023 ค่ะ จากการจัดอันดับ The 100 Most Beautiful Face ปี 2023 นะคะ อันดับหนึ่งได้แก่ Nancy Jewel McDonie หรือน้อง Nancy จากวง Momoland ค่ะ วันนี้นะคะก็เลยขออนุญาตมาวิเคราะห์ใบหน้าน้องกันค่ะ น้องแนนซี่เนี่ยนะคะเขาเป็นลูกครึ่งอเมริกัน Korean นะคะ ซึ่งปีนี้น้องอายุ 23 ปีพอดี จากภาพวัยเด็กนะคะ จะเห็นว่าน้องเนี่ยน่ารักตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว จะมีในส่วนของฟันนะคะ ที่น้องทำการจัดฟันใหม่ให้เรียงสวย และจมูกของน้องนะคะ จะเป็นจมูกแบบสาวฝรั่งเลย ก็คือมีความโด่งตรงนะคะ ไม่ slope แล้วก็จะมี hump นิดๆนะคะ ส่วนใบหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องไม่ได้มีใบหน้าเรียวเล็กแบบสาวเอเชียทั่วไปนะคะ แต่ก็เข้ากับส่วนอื่นๆของใบหน้าได้ดีค่ะ ซึ่งใบหน้าแบบนี้นะคะ เป็นที่นิยมมากในขณะนี้ เป็นใบหน้าที่ดูบริสุทธิ์ดูไร้เดียงสานะคะ แต่ก็ไม่หวานจ๋าจนเกินไป เป็นใบหน้าที่ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเห็นก็ต้องเป็นตกหลุมรักเลยทีเดียว ซึ่ง mood ใบหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับ mood ใบหน้าของคุณฮันโซฮีที่ดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแต่ก็แฝงไปด้วยความเท่ รวมไปถึงหน้าของน้องมินจีNewJeans วงเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังฮิตในตอนนี้ก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งสไตล์แบบนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมในการเป็น ref ไปทำศัลยกรรมมาก โดยใบหน้าแบบนี้นะคะ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสไตล์ AB นะคะ ตามชื่อโรงพยาบาลศัลยกรรมที่เก่งในการทำหน้าสไตล์นี้สุดๆ และนี่คือตัวอย่างผลงานของโรงพยาบาล AB นะคะ จะเห็นได้ว่าคล้ายเลยทีเดียวนะ และนี่คือตัวอย่างเคสของส้มนะคะ ที่เป็นน้องคนไทยที่ไปทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาล AB เหมือนกัน แล้วทุกคนคิดว่าไงคะ ชอบสไตล์นี้กันไหม